ขอทุกท่านครับค่อยๆหลับตาลงครับ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ เป็นผู้รู้ลมหายใจ ลองสำรวจดูครับว่า กายนี้ครับ มีส่วนใดที่รู้สึกหนักแน่นและตึงอยู่บ้าง หายใจออกนะครับ นำความรู้สึกหนักแน่นและตึงเหล่านั้นออกไป หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ หายใจลึกรู้หายใจตื้นรู้ ลองดูครับว่า มีส่วนใดของร่างกายครับที่รู้สึกหนักแน่นและตึงอยู่บ้าง หายใจออกครับนำความรู้สึกหนักแน่นและตึงเหล่านั้นออกไป กำหนดเจตจำนงของท่านครับ พลังงานใด ไม่มีความจำเป็นสำหรับข้าพเจ้าแล้ว ขอให้ไหลลงสู่ผืนโลกผ่านฝ่าเท้าทั้งสองของข้าพเจ้า รู้สึกถึงพลังงานนะครับที่ค่อยๆ ไหลลงสู่ผืนโลกผ่านฝ่าเท้าทั้งสองของท่าน ค่อยๆนำแสงสว่างสีม่วงนะครับ แสงนี้ครับในวันนี้ขอทุกท่านมอบความรัก คำซาบซึ้งขอบคุณนะครับให้กับท่านฟุโรมิโอ นะครับหรืออัจฉระ เป็นหนึ่งในวิทยาราชนะครับ ผู้ปกป้องคุ้มครองนะครับพระศาสนา วันนี้ครับพระองค์นำแสงสีม่วง ประทานให้กับเรา ค่อยๆนำแสงนี้ครับสแกนตั้งแต่ศีรษะไล่ลงมา แสงนี้นะครับตกกระทบส่วนใดของร่างกาย พลังงานที่ไม่มีความจำเป็นครับก็จะค่อยๆสลาย และไหลลงสู่พื้นโลกทันที กำหนดเจตจำนงของท่านครับ ขอเชื่อมต่อกับจักรวาลที่สูงส่งที่สุด ดีที่สุดและสว่างที่สุด มอบความรัก คำซาบซึ้งขอบคุณให้แก่จักรวาล และขอจักรวาลครับส่งพลังที่จำเป็น มายังตัวเรา มายังหัวใจของเรา และณขณะนี้ครับพลังงานของโลก หัวใจของเราและจักรวาลประสานเป็นหนึ่งเดียว มอบความรักคำซาบซึ้งขอบคุณให้กับทุกพลังงานที่รวมเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวนี้ กำหนดเจตจำนงนะครับสร้างเกาะกระบัง รูปเพชรสีน้ำเงินล้อมรอบตัวท่าน เกาะกำบังรูปเพชรนี้นะครับ รูปทรงเพชรคือรูปทรงที่แข็งแกร่งที่สุด สีน้ำเงินคือสีแห่งสัจจะและความจริง รูปเพชรสีน้ำเงินประหนึ่งความแข็งแกร่งนะครับแห่งสัจจะ อันไม่มีวันจะเลือนหาย และปกป้องคุ้มครองท่านอยู่ณจุดนี้ ขอทุกท่านบอกกับตัวเองครับว่าฉันปลอดภัย ฉันปลอดภัย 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 พวกเราทุกคนปลอดภัยเพราะเราอยู่ในเกาะกำบังรูปเพชรสีน้ำเงิน หายใจเข้าฉันปลอดภัย หายใจออกฉันปลอดภัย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  และขอทุกท่านนะครับ ลองย้อนกลับไประลึกถึงความสำเร็จ ที่ท่านเคยประสบความสำเร็จมาในชีวิต ตั้งแต่เด็กนะครับลองนึกถึงวันแรกที่ท่านสามารถผูกเชือกรองเท้าได้เอง วันแรกนะครับที่ท่านสามารถ ปั่นจักรยานได้ วันแรกครับที่ท่านสามารถ ทำอะไรได้เป็นครั้งแรก ความสำเร็จของตัวท่าน ไม่จำเป็นต้องนำไปเปรียบเทียบอะไรกับใคร เป็นความสำเร็จของท่านโดยสมบูรณ์ บอกกับตัวเองครับว่าฉันดีพอ ฉันดีพอ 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 หายใจเข้าฉันดีพอ หายใจออกฉันดีพอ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  และขอทุกท่านนะครับ นำความรู้สึกไปไว้ที่หัวใจ และนึกถึงนะครับระลึกถึงความรัก ที่ผู้อื่นมีให้กับเรา ความรักที่คุณพ่อคุณแม่มีให้กับเรา ความรักที่คู่ชีวิตมีให้กับเรา ความรักที่เพื่อนมีให้แก่เรา ความรักนะครับให้กับเพื่อนร่วมงาน บุคคลทั้งหลายที่มีให้แก่เรา ค่อยๆความรักนี้ครับสั่นสะเทือนมากขึ้น มากขึ้นและมากขึ้น ให้ภาพแห่งความรักที่ผู้อื่นมอบความรักให้กับเรา ปรากฏขึ้น ปรากฏขึ้น ปรากฏขึ้นมาก มากและมากขึ้น บอกกับตนเองครับว่า ฉันเป็นที่รัก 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 หายใจเข้าฉันเป็นที่รัก หายใจออกฉันเป็นที่รัก หายใจเข้าฉันเป็นที่รัก หายใจออกฉันเป็นที่รัก หายใจเข้าฉันเป็นที่รัก หายใจออกฉันเป็นที่รัก หายใจเข้าฉันเป็นที่รัก หายใจออกฉันเป็นที่รัก ขอทุกท่าน กล่าวคำซาบซึ้งขอบคุณ กับทุกสิ่งที่ท่านมีในชีวิต ตอนเราเกิดมานะครับ เรามาตัวเปล่า อย่างน้อยที่สุดณจุดนี้ บนร่างกายของเรามีเสื้อผ้า แล้วมองไปดูรอบๆสิครับ เรามีสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย เพื่อให้เราได้ใช้สอย นะครับ เพื่อที่อำนวยความสะดวกให้กับเรา เรามีอาหารนะครับ มีน้ำ นะครับ บอกกับตัวเองครับว่า ฉันอุดมสมบูรณ์ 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 หายใจเข้าฉันอุดมสมบูรณ์ หายใจออกฉันอุดมสมบูรณ์ หายใจเข้าฉันอุดมสมบูรณ์ หายใจออกฉันอุดมสมบูรณ์ หายใจเข้าฉันอุดมสมบูรณ์ หายใจออกฉันอุดมสมบูรณ์ และขอทุกท่านนะครับ นำความรู้สึกไปไว้ที่หัวใจ ที่หัวใจของเราครับมีแสงสว่าง เป็นจุดแสงสว่างเล็กๆ เป็นแสงนะครับจากจิตเดิมแท้ เป็นแสงแห่งความรักความเมตตา เป็นแสงแห่งสัจจะและความจริง เป็นแสงจากเบื้องสูง ค่อยๆแผ่กระจายแสงสว่างนี้นะครับ ให้ครอบคลุมทุกคนนะครับในที่อยู่อาศัยของท่าน ให้ครอบคลุมจังหวัดนี้ ประเทศนี้ โลกใบนี้ และแผ่ออกไปโดยไม่มีประมาณ ไปยังจักรวาลอันกว้างไกล และณจักรวาลอันไกลโพ้นนู้น มีดวงอาทิตย์สีขาวดวงหนึ่ง เป็นดวงอาทิตย์ที่หล่อเลี้ยงจักรวาล ด้วยความรักและเมตตา ค่อยๆผนวกรวมแสงสว่างจากหัวใจของท่าน เข้าเป็นหนึ่งเดียวกับแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ดวงนี้ อนุญาต ให้หัวใจของท่านสั่นสะเทือนไปในคลื่นความถี่เดียวกัน กับแสงสว่าง ของดวงอาทิตย์ นำแสงนี้ ไปถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาคุณพ่อคุณแม่ บูชาคุณครูบาอาจารย์ นำแสงนี้ไปมอบให้กับบุคคลอันเป็นที่รัก มอบให้กับบุคคลที่รู้สึกว่ารักได้ยาก นำแสงนี้ไปมอบให้กับเด็กน้อยในตัวเรา มอบให้กับเทวดาประจำตัวของเรา และมอบนะครับให้กับทุกจิตวิญญาณ ที่สูญเสียชีวิตไป ด้วยภัยแห่งโรคระบาด ด้วยภัยใดก็ตาม ท่านใดที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านใดที่ไม่พบหนทาง ขอให้ได้พบหนทาง ท่านใดที่ไม่มีแสงสว่าง ขอแสงนี้จงนำทางท่านไป ค่อยๆนำแสง มาเก็บไว้ ในหัวใจของท่าน หัวใจของท่านเต็มไปด้วยแสงสว่าง รอบๆตัวของท่านเต็มไปด้วยแสงสว่าง และในวันนี้ ท่านคือแสงสว่าง บอกกับตัวเองครับว่าฉันคือแสงสว่าง ฉันคือแสงสว่าง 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 หายใจเข้าเป็นแสงสว่าง หายใจออกเป็นแสงสว่าง หายใจเข้าเป็นแสงสว่าง หายใจออกเป็นแสงสว่าง หายใจเข้าเป็นแสงสว่าง หายใจออกเป็นแสงสว่าง หายใจเข้าเป็นแสงสว่าง หายใจออกเป็นแสงสว่าง และฉันคือแสงสว่าง ในวันนี้ ฉันปลอดภัย ฉันดีพอ ฉันเป็นที่รัก ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันคือแสงสว่าง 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 และนี่คือความจริง เป็นความจริงแท้ของจักรวาล สิ่งใดที่ไม่สอดคล้องต่อความจริงนี้ ถือเป็นคำลวงทั้งสิ้น เพราะความจริงแห่งชีวิต ของโลกและจักรวาล ฉันปลอดภัย ฉันดีพอ ฉันเป็นที่รัก ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันคือแสงสว่าง ขอทุกท่านประสานมือทั้งสอง ที่หัวใจของท่าน และอวยพรให้กับตนเอง ครอบครัว ประเทศชาติ และโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ พร้อมแล้วนะครับ ค่อยๆนำความรู้สึกกลับมา ขารู้สึก เท้ารู้สึก แขนรู้สึก มือรู้สึก รู้สึกทั่วตัว และเมื่อพร้อมนะครับ จึงค่อยๆลืมตาขึ้น